อยู่ไหนเนาะอยู่ไหน อ้าวเจอแล้วฮะเดี๋ยวเรามาดูครับว่าเป็นใครนะ บอกได้เลยว่าแต่คันนี้ลั่นมากๆครับผม จ้าเอ๋ครับผมเอ พี่แม็กพี่แม็กนะครับผมพี่แม็กโดนัลของเรานี่เองนะ นี่เจอแล้วเจอแล้ว โอเคนี่ดูสติกเกอร์ที่พี่เขา เคมนะผมนี่ หนึ่งซีซีแผ่นเล็ก สองแผ่นนะผมแล้วก็ หกสิบเซนนะผมอ๋อลืมลืมอีกอันหนึ่งนี่สามช่าด้วยนี่ นี่หน้าตายังหล่อยังหล่อ ไปเดี๋ยวเราลงไปหาพี่เขากัน สวัสดีครับพี่แม็ก วิ่งมาเอาจากรังสิตเลยเนี่ยฮะโอ้สติกเกอร์เป็นไงพี่ได้ปะตัวนี้ได้ปะ
ได้ได้
เออฮะ ได้ <laughs> เคมหมดทุกแผ่นนะผมนี่นัมเบอร์ประมูลด้วยนะแล้วก็สามช่าตัวนี้
ไอตัวนี้ต้องเพิ่มไปเท่าไหร่เพิ่มอีกเท่าไหร่เนี่ยตัวนี้
ฮะ
ร้อยหนึ่ง
เออเดี๋ยวอยากให้ พี่แม็กจัดสามช่าให้ฟังสักหนึ่งบทนะ
เพลง
อ่าเดี๋ยวเราให้พี่แม็กจัดสามช่าให้ฟังนะโอ้โหรถหล่อๆนะผม เอา จัดมาครับ โอ้โหแต่ แต่อย่างลั่นนะผม <laughs> สวัสดีครับผม นี่ อ๋อ นอนทำอะไรเนี่ย
ลองมาจัดต่อเลย
ฮะ
จัดต่อเลยเดี๋ยว
เอาต่อให้ละ
ให้
อ่าได้ได้ได้ ไปไปไป โอ้แต่อย่างลั่นเลยขอบคุณมากครับพี่แม็กครับเดินทางปลอดภัยครับผมนะ โอ้แต่อย่างลั่นอ่ะไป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  รถบ้านอ่ะยังหล่อแต่ลั่นอ่ะเดินทางปลอดภัยครับพี่แม็ก